วัสดีครับ ZaxNattapat นะครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้มากับเรื่อง Bad Guy My Boss นะครับ
เออ
เจ้านายร้ายรักครับ
ฮะ
รับบทเป็นคิมหันนะครับ เรื่องนี้ก็จะมีความท้าทายหน่อยครับ
เออ
จากประสบการณ์ที่เคยผ่านมาเนี่ย เราเคยแต่แสดงเป็นเด็กมหาลัย แต่ว่าเรื่องนี้เนี่ย ก็คือเรา part อายุขึ้นมาเพิ่มขึ้น เป็นหนุ่มภูมิฐานนักธุรกิจใส่สูทอะไรอย่างนี้เลย
ก็ดูเป็นตัวเราอยู่ ก็ดูภูมิฐานอยู่
เรา เรา
ทำไมเนี่ยฉันอวยผู้ชายเหรอ
เนาะไอ้ปกติเราก็ไม่ค่อยจะขายหล่อซะด้วย เราก็สายตลกสายขำขันโอ้เรื่องนี้มาเราต้องเคร่งขรึมเลย
เออ เออ
นะครับ แบบใส่สูทผูกไทเดินแบบ
อ่ายากแล้ว
เออเดินอย่างนี้มาเลยสวมเลยฝึกครับ
เล่นได้เหรอเนี่ย
ตอนแรกผู้กำกับก็เหนื่อยกับเราอยู่เหมือนกันแบบแซกพักตลกก่อน
จริงๆแซกไม่ใช่อย่างนั้นเลยไง
เออแซกแซกพักแจ่มใสก่อนนะ เล่นเป็นคุณคิมหันคิมหันเนี่ยเขาเป็นนักธุรกิจใหญ่
เออ เออเกี่ยวข้องอะไรกับใครนะ
เขาเป็นบริษัทพันธมิตรกัน
ฮะ
ช่วยเหลือกันนะรวยระดับพันล้านหมื่นล้านเลย
อืมใกล้ไหมฮะ
โอ้โหห่างกันคิมเนี่ยเขาจะเป็นคนที่ค่อนข้าง
อืม
perfect
อ๋อ
หาความ perfect ในชีวิตไม่ว่าจะเป็นด้านการงาน ด้านคู่ครอง
อ่า
ด้านบุคลิกภาพผู้กำกับก็บอกว่าอ่ะแซกต้องไปฝึกเดินมานะฝึกการพูดฝึกบุคลิกนะครับ
เออ วันนี้ดูโตขึ้นจริงๆแหละ
เนาะ
เนาะ
ก็อายุเราก็มากขึ้นด้วย
ผู้กำกับเขาบอกว่ามันแซ่บเหลือเกินเหรอฮะ
อ่าแน่นอนครับ ถ้าใครเคยอ่านนิยายกันมาบ้างแล้วนะครับ
เออ
ก็จะรู้ว่าแซ่บขนาดไหนเนี่ยเราเพิ่มเติมเข้าไปให้จุใจอีกแน่นอนนะครับ
อืม อืม
ถ้าดู pilot แล้วนะ เราปล่อยไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ไปติดตามได้ทางโรสสตูดิโอนะครับแซ่บมาก เต็มข้อมากนะครับ
เอออ๋อแฟนๆนะต้องเชียร์พี่แซคนะ สุขุม
เป็นผู้ใหญ่ขึ้นเรื่องนี้นะครับมีหลายปมปัญหามากนะครับผู้ค้าธุรกิจด้วยมีเรื่องอำนาจมืดด้วยนะรอบกัดกัน แต่ว่าในขณะที่กำลังเจอปัญหาอยู่เนี่ยมีความรักเกิดขึ้นในนั้นในออฟฟิศสุดแซ่บนี้นะครับก็จะดูว่ามีคู่ไหนกันบ้างนะสิงหาเนี้ยได้เจอกันแน่นอนนะครับช่องแปดกดเลขยี่สิบเจ็ดนะครับ
อืมได้ดูแน่เพราะว่าถ่ายเสร็จแล้วนี่ครึ่งนึงแล้ว
อ่าทางช่องทางการออนไลน์นะครับก็ติดตามได้ทางกาก้าอุลาล่านะครับ
บ๊ายบายฮะขอบคุณฮะ
บ๊ายบายขอบคุณครับ